สวัสดีครับมาดูพระเครื่องรอบ ดึกนะครับ เหรียญรุ่นสอง หลวงปู่หนู วัดทุ่งแหลมนะฮะสวยๆ 3-4 พันนะฮะรุ่นสองหลวงปู่หนู ปี19นะครับ ตอกโค้ดที่หัวเข่านะด้านล่าง รุ่นสองหลวงปู่หนูนะครับจังหวัดราชบุรี เอา 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาท เหรียญลูกเสือหลวงปู่ศรีนะครับลูกเสือหลวงปู่ศรี วัดเขาถ้ำบุญนาคนะฮะจมูกเป็นที่บล็อกนะครับ บล็อกวงเดือนนิยมนะที่ หูลูกหูเสือนะครับปี19ลูกเสือหลวงปู่ศรีเอา 1,200 นะครับ 1,200 บาท สมเด็จ จอมสุรินทร์นะครับหลวงปู่ดุลวัดศรีบุรพารามสมเด็จสุรินทร์ หลวงปู่ดุล นะเนื้อผงน้ำมัน เลี่ยมคลาสสิกนะเอา600แล้วกัน แปดเหลี่ยมกรมหลวงชุมพรปี 2500 นะครับ เหรียญแปดเหลี่ยมกรมหลวงชุมพรปี 2500 เอา 1,200 นะครับ 1,200 บาท เหรียญ100 ปีนะครับสมเด็จโตนะครับ รุ่นเดียวกับระฆัง100 ปีนะเอาใกล้ทองเอา300นะ300 บาท ปี15นะฮะ300 บาท หลวงพ่อเกษม2 องค์นะครับ 2 องค์เหรียญระฆังองค์หนึ่งนะเราเป็นเหรียญ ธนาคารกรุงเทพแน่เลยเป็นทรงนี้นะฮะ ปี21คู่นี้เอา400นะครับ400แบ่งปัน เหรียญ หลวงพ่อโสธรนะครับวัดมาบชลูด หลวงปู่ทิมปลุกเสกนะฮะ นอนกล่องและพระสวยแชมป์เลยนะครับ ได้ 1,500 นะองค์นี้ ปี14ได้ 1,500 บาท ตอกโคดอุ 1,500 นอนกล่อง เหรียญหล่อ พระชินราชนะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมออกวัดกกตาลนะฮะ เหรียญหล่อพระพุทธชินราช หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม เอา800นะครับ800 บาท เหรียญพระธาตุพนมนะครับ ปี20พระธาตุพนมปี20เอา400แล้วกันนะยังไม่ดูข้อมูลเอา400สมเด็จ หลังรูปเหมือนหลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์นะครับ เอา400เท่ากัน เม็ดแตงหลวงปู่ทวดปี22 2องค์500บาทนะครับ2องค์500บาท เหรียญพระพุทธชินราชปี15พระพุทธชินราชปี15อกเรา ผมไม่ใช่15ไอ้11 11นะครับ11ปี2511นะครับพระพุทธชินราช อกเราพระพุทธชินราช2511เอา1,300นะครับ1,300หลวงปู่แหวน2องค์400บาทนะครับ5นัดองค์หนึ่งนะแล้วก็อีกองค์หนึ่งเป็น พระอยู่ในซีนมันสะท้อนไปสะท้อนมาผมไม่อยากแกะนะ แกะแล้ว เดี๋ยวโดนมือผิวไม่สวย คู่นี้400นะครับหลวงปู่แหวน ทันตัวทั้งสององค์นะครับ400คำข้าวรุ่น2หลวงพ่อฤาษีลิงดำ คำข้าวรุ่น2หลวงพ่อฤาษีลิงดำ คำข้าวรุ่น2หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุง พระลาน แต่ว่าไม่หักนะครับพระลานเฉยๆ ไม่หักเอา300แล้วกันนะเอาไว้300หน้าตาติดชัดดีนะครับ เหรียญหลวงพ่อเที่ยงวัดม่วงชุมนะครับ เที่ยงสายเหนียวเมืองกาญ เหรียญกฐินลูกเสือชาวบ้านนะครับ เหรียญลูกเสือชาวบ้าน รอบลูกเสือชาวบ้านหลวงพ่อเที่ยงวัดม่วงชุม พ่อเที่ยงเอา400นะครับ400บาท เหรียญหลวงพ่อนายนะครับหลวงพ่อนายวัดบ้านแจ้ง ออกวัด พฤก ออกวัดพฤกษวรรณนะฮะพฤกษวรรณจังหวัดพิจิตรนะครับ ปี18นะครับทันตัวหลวงพ่อนายนะครับ ทันตัวหลวงพ่อนายเอาแค่400พอนะ400ชินราชนะครับพระกุนะเป็นพระกุวัดทับพึ่งนะ2473นะครับ เนื้อดินนะพุทธคุณทางด้าน มหาอุดคงกระพันนะครับกุนี้นะวัดทับพึ่ง ชินราชกุวัดทับพึ่ง จังหวัดสุโขทัย2473นะต้องมี ยันแบบนี้นะครับ กูวัดทับพึ่งเอา700นะ700หลวงปู่ทวดนะครับวัดโพท่าเตียนปี02 500 บาท ทวดโพท่าเตียน500 บาทนี่เหรียญนี้ พระครูบุญนะครับ ฐานวโรนะครับ วัดท่าสารารามนะวัดท่าสาราราม2507นะผมดูข้อมูลมานิดหนึ่ง สภาพนี้นี่พื้นที่ 2,000 กว่านะครับ 2,000 กว่า บุญเนี่ยเอา 1,200 นะครับเอา 1,200 ก็เหรียญ ในหลวงร9นะครับในหลวงร9ทั้งหมด4เหรียญนะถือว่าเป็นหลวงพ่อศิลป์นำเสกนะครับ4เหรียญ4เหรียญเอา400นะครับเอา400 4เหรียญ400ชุดกล่องหลวงปู่ทวดหลวงพ่อรวย วัดตะโกนะครับชุดพระกล่องหลวงปู่ทวดหลวงพ่อทวดหลวงปู่ทวดหลวงพ่อรวยนะครับ หลวงพ่อทวดหลวงพ่อรวยเอา1,000นะครับทั้งหมดมี5เหรียญ1รูป1บาท 1,000 บาท แล้วก็ แหนบลงยาหลวงพ่อเกษมนะครับเคยเห็นไหม แหนบลงยาหลวงพ่อเกษมเขมโก สุสานไตรลักษณ์นะฮะ ปี28แหนบลงยาเอา400แล้วกันเพิ่งจะเคยเห็นเหมือนกัน ล็อกเก็ตหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะครับ2องค์ ล็อกเก็ตเอาคู่นี้500นะ500หลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือนะครับ หลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือปี43พิมพ์เล็กนะฮะพิมพ์เล็ก43เอา500แล้วกัน พิมพ์เล็ก43 500 บาท แล้วก็ สังฆจายนะฮะสังฆจายหลวงปู่ค่ำทรัพย์แสนล้านเอา300 บาท มี2องค์นะ300หลวงปู่ค่ำวัดวังว่า แล้วก็พระ รวมพระเหมาไปเลยเหรียญในหลวง พระราชทานนะครับแล้วก็ สมเด็จหลวงพ่อยิดฝั่งตะกรุดเงิน เหรียญร6นะหลวงพ่อจงเสก แล้วก็เหรียญพระนเรศวรนะ4เหรียญนี่เอา400 บาทนะ400 บาท ช่วย ปิดกันเยอะๆนะครับจะได้หมดไวๆ <laughs> ใครสนใจก็ทักไลน์มานะครับ ID Line ACALVETE นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ